ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อคลิปของบ่าวรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ มื้อนี้มาแนะนำนะครับ มาพบปะพี่น้องหลังจากที่ได้ยินแต่เสียงกันนะครับ มื้อนี้มาทักทายเห็นหน้าเห็นตากัน ได้ยินแต่เสียงผู้หน้าตาผู้เว้าเป็นจั่งใด นี่แหละครับ ผู้พากย์ผู้เว้าของผู้ถ่ายคลิปของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ ผู้ใดเข้ามาชมฝากกดแชร์กดไลค์ให้ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มื้อนี้มาชมนี่แหละครับ พาเบิ่งนี่ครับบรรยากาศนะครับ เฮามาลงปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ 200 กระสอบนะครับ 200 กระสอบ ให้พี่ให้น้องทั้งยโสธรนะครับ อยู่อำเภอยโสธรนี่ครับ เฮาจัดเรียงมาให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดเรียงลงเรียงให้กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ของเขตยโสธรนะครับ อยู่อำเภอเมือง ทางอำเภอเมืองนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ กระสอบราคาปลีกนะครับ แบบรถกระบะแบบนี้ครับ แบบรถกระบะนี่ครับพี่น้อง รถกระบะบรรทุกนะครับ 4 ตันถึง 5 ตันนะครับ รถเสริมแหนบเพลาลอยนะครับ คอกนะครับ บรรทุกได้อยู่ 200 ถึง 300 กระสอบนะครับ จะส่งให้พี่ให้น้องนะครับ ผู้ใดจะส่งนี่เป็นราคาปลีกนะครับ นี่ถือว่าเป็นราคาปลีกนะครับ ราคาปลีกอยู่ที่ 3 กระสอบ 100 บาทนะครับ 3 กระสอบ 100 บาทนะครับ เป็นราคาพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนะครับ ราคาของรถ 10 ล้อ รถ 6 ล้อ รถ 10 ล้อ รถพ่วง ราคาก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ ถูกลงไปนะครับ ราคารถพ่วงนะครับ ณ เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ก็ตกอยู่ราคาเฉลี่ยประมาณ 22 บาทถึง 25 บาท แล้วแต่พื้นที่นะครับ ทุกทิศทั่วไทยนะครับ เฮาจัดส่งให้พี่ให้น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบของเฮาไปใช้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะครับ 097 325 7575 ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ยินดีบริการพี่บริการน้องนะครับ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรเข้าหานะครับ ติดต่อกันเข้ามา บ่ว่าสิเป็นทางข้อความแชท หรือว่าทางข้อความไลน์ หรือว่าโทรศัพท์กันเข้ามาหา พูดคุยกันเข้ามาครับ บ่ซื้อบ่ว่าครับ บ่เป็นหยังนะครับ ว่าจะสอบถามกันเข้ามาครับ มีความต้องการที่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ เอาไปใส่ในพืชชนิดอีหยัง ประเภทอะไรนะครับ พืชไร่พืชสวน พืชผักสวนครัวนะครับ นาข้าว นาไฮ่มันไฮ่อ้อย หรือว่าพืชต่างๆนะครับ ที่ต้องการปรับปรุงดิน เฮาใส่ดินประโยชน์จากพื้นดินของเฮาไปแล้วนะครับ จะเกิดการเสื่อมโทรมนะครับ จากการที่เฮาใส่เคมีมาตลอดระยะเวลาหลายปี ดินเฮาเสื่อมโทรมนะครับ บางพื้นที่นะครับ เป็นดินทรายล้วนแทบจะเบิดเลยครับ เฮาต้องมาฟื้นฟูดิน นะครับ ปรับปรุงดินนะครับ ปรุงแต่งนะครับ คือการใส่นะครับ น้ำปลา ผงชูรสนะครับ รสดีนะครับ หรือว่าสิเป็นหลายๆ อย่างนะครับ ปรับปรุงคล้ายๆ อาหารครับ เป็นอาหารพืชนะครับ บ่แม่นอาหารคนนะครับ เป็นอาหารพืชนะครับ ปรุงดินให้มันได้ ให้มันนัว ให้มันแซ่บนะครับ ดินพืชก็สิเอาไปใช้เกิดประโยชน์ต่อพืชนะครับ เป็นประโยชน์ต่อดินเฮานะครับ ที่สำคัญนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ เฮาสิมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นทุนในการผลิตเฮาก็สิลดลงนะครับ เอาฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ มีสาระดีๆ แนะนำให้พี่ให้น้องบอกกล่าวราคาเบื้องต้นและเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับคลิปนี้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ